และคณะกรรมการทุกท่านครับ วันนี้พวกผมมาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝ่ายมัธยมศึกษาบดินแดง วันนี้พวกผมจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องเครื่องปลูกพืชอัจฉริยะ ควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติ โดยมีผู้จัดทำดังนี้ครับ ผมปวลิศแพงมา
ผม คุณากร ตั้งตระกูล
ผมจักรพงษ์ ศรียา
โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือ นางสาว jurarat seeya และอาจารย์ที่ปรึกษาพิเศษคือ นายศิริชัยตั้งตระกูลครับ พวกผมมีแนวคิดที่จะสร้างเครื่องปลูกพืชอัจฉริยะที่ควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติ คือผลิตชุดควบคุมการปลูกพืชในพื้นที่ที่มีบริเวณจำกัด โดยการดัดแปลงระบบปลูกพืชอัจฉริยะ โดยควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติ ให้เหมาะสมกับผู้ใช้งาน ทั้งในด้านการลงทุนและการบำรุงรักษา เพื่อให้บุคคลทั่วไปสามารถใช้งานได้ง่าย และสะดวกสบายยิ่งขึ้นครับ วัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง เพื่อออกแบบและสร้างเครื่องปลูกพืชอัจฉริยะควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติ สอง เพื่อศึกษาและออกแบบในการเขียนโปรแกรมระบบควบคุมสำหรับหุ่นยนต์
วัสดุและอุปกรณ์นะครับ จะมีบอร์ด Arduino Mega สองห้าหกศูนย์ ทำหน้าที่เป็นตัวควบคุมและออกคำสั่งให้กับตัวเครื่อง บอร์ด Arduino Uno ทำหน้าที่รับคำสั่งจากบอร์ด Arduino Mega สองห้าหกศูนย์ Stepper Motor ทำหน้าที่ขับเคลื่อนแกนของตัวเครื่อง Step Stepper Driver ทำหน้าที่ขับ Stepper Motor สายยาง ปั๊มน้ำ และชุดหัวพ่นทำหน้าที่ฉีดน้ำ หลักการทำงาน หลักการทำงานจะใช้บอร์ด Arduino Mega สองห้าหกศูนย์ เป็นตัวควบคุมการรดน้ำและเปิดไฟ โดยกำหนดให้รดน้ำตามเวลาที่กำหนด การเคลื่อนที่ของตัวเครื่องจะใช้บอร์ด Arduino Uno เป็นตัวควบคุมการทำงาน โดยรับคำสั่งจากบอร์ด Arduino Mega สองห้าหกศูนย์ เพื่อให้เครื่องไปตามจุดที่กำหนดได้ ต่อไปจะเป็นการทดสอบประสิทธิภาพครับ
การทดสอบประสิทธิภาพ การทดสอบประสิทธิภาพความแม่นยำของการเปิดไฟและการรดน้ำ การเปิดไฟ ไฟจะมีการใช้งานแค่ช่วงเย็น ซึ่งจากกราฟจะเห็นได้ว่าช่วง สอง เดือนแรก ตัวเครื่องจะมีความแม่นยำในเรื่องเวลามาก และพอเวลาผ่านไปประมาณ สาม เดือน ความแม่นยำจะมีการคลาดเคลื่อน สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เดือนที่สี่ คลาดเคลื่อน สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนที่แปด คลาดเคลื่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนที่เก้า คลาดเคลื่อน สิบเปอร์เซ็นต์ และเดือนที่สิบ คลาดเคลื่อน หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ การรดน้ำ การรดน้ำจะมี สอง ช่วงคือ ช่วงเช้า แปดโมงครึ่ง ช่วงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จากกราฟจะเห็นได้ว่าช่วงเดือนแรกตัวเครื่องจะมีความแม่นยำในเวลามากในช่วงเช้า พอเวลาผ่านไปประมาณ สาม เดือน จะเริ่มมีความแม่นยำที่คลาดเคลื่อนเป็นเปอร์เซ็นต์ โดยเดือนที่สาม คลาดเคลื่อน หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เดือนที่สี่ คลาดเคลื่อน สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เดือนที่แปด คลาดเคลื่อน สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เดือนที่เก้า คลาดเคลื่อน สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เดือนที่สิบ คลาดเคลื่อน หกจุดหกเป ปอร์เซ็นต์ และในช่วงเย็นจะเห็นได้ว่าช่วงเดือนแรก จะมีความแม่นยำในเรื่องเวลามาก พอเวลาผ่านไปประมาณ สาม เดือน ความแม่นยำจะมีการคลาดเคลื่อน สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เดือนที่สี่คลาดเคลื่อน สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนที่แปดคลาดเคลื่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนที่เก้าคลาดเคลื่อน สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนที่สิบคลาดเคลื่อน หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ สรุปคือความแม่นยำของการเปิดไฟและการรดน้ำจะมีความใกล้เคียงกันอย่างมาก แต่การรดน้ำจะมี สองช่วงเวลาคือช่วงเช้าและช่วงเย็น ส่วนไฟจะมีแค่ช่วงเย็น สิ่งที่คาดหวังจากโครงงานนี้ หนึ่ง คือ การศึกษาครั้งนี้มีความน่าสนใจ ดังนั้นจึงมีแผนในการที่จะขยายผลสู่ผู้สนใจ โดยนำเอาหุ่นยนต์อเนกประสงค์สำหรับแก้ไขปัญหาการปลูกพืชในพื้นที่จำกัดได้ สอง การทดลองอาจมีความคลาดเคลื่อน เนื่องจากมีปัจจัยทางธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหลายประการ ดังนั้นจึงควรพัฒนาวิธีการศึกษาและควบคุมตัวแปรอย่างระมัดระวัง สาม เปลี่ยนอุปกรณ์จ่ายไฟที่แรงขึ้น ระบบจะทำงานได้ปกติ และควรมีคู่มือในการใช้งาน สี่ การศึกษาครั้งนี้สามารถนำการใช้คำสั่ง ไอ โอ ที ต่างๆ มาต่อยอดพัฒนาผลงานเพิ่มให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ